มาครับเดี๋ยวเราจะมาต่อ กันใน ผ่าตัด เป็นหมอฟันนะครับ เลาะฟันนะครับ ของ BoB กันนะครับ ไปเริ่ม หลังจาก ตอนที่แล้วเนี่ยเรางัดลูกตา BoB มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราเป็นหมอฟันรับบทเป็น มีอะไรให้เราบ้างครับ มีที่โกนคิ้วใหม่แล้ว นี่ครับฟันโหหยิบยากแฮะ ไหนดู มีค้อนอันเล็กๆด้วยนะครับตรงนี้ มีถุงเลือดเอามาทำไมไม่รู้ครับ เราคงต้องเริ่มจาก เอา BoB มาหาหมอฟันแล้วทำไมต้อง เอาใส่ ผ้าปิดปากด้วยครับ ใส่ผ้าปิดตามาด้วยหลับชิวเลยนะ งัดไม่ออกครับ ทำไมต้องทำอะไรมันยากเย็นด้วย BoB เราเป็นหมอที่ดีนะครับ ไว้ใจได้นะครับ ผมก็จะ ทำการตัด อะไรอะ ที่ติดปิดปาก BoB นะครับ หันไปทางนู้น BoB บอกให้หันไปทางนู้นไงเล่า โอเคหันมือมาก็ได้นะครับ จิ้มหน้า BoB ไป โอเคหลุด ไม่ต้องปิดตาทำไม BoB ฮะจะปิดตาทำไม ไม่ขาดนะครับอันนี้ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องใส่ผ้าปิดตามาด้วย คิดว่ามานอนอาบแดดอะ BoB ฮะ ไม่เป็นไรทิ้งไปครับ ไหนหมอขอหมอดู ฟันหน่อยโหผุหลายซี่นะเนี่ย อ๋อทีนี้มันไม่ได้โกนขนคิ้วครับเรามาโกนหนวดให้ BoB ดีกว่านะครับ เป็นผู้ชายนี่ลำบากเรื่องนี้นะครับ ต้องมาโกนหนวด บ่อยๆเอ้ย สั่นสั่นสั่น นี่ที่โกน <laughs> หรือ ไม่ได้เอาเข็ม มาอันนี้ จะโกนหนวดให้ BoB หมอบริการฟรี <laughs> หนวดลงไปในปาก <laughs> ตะกี้หนวดมันกระเด็นลงไปในปาก หมอโกนหนวดให้ด้วย เป็น barber โกนยากไง BoB รอบที่แล้วที่มาหาหมอเนี่ยไม่เห็นมีหนวดเลย ทำไมขึ้นไวจังฮะ เดี๋ยวหมอโกนให้ นี่เอ้าแล้วอยู่หลุดมือ ไม่เอาวันนี้ BoB อย่าเอาไปสิ หนวดแหว่ง หนวดแหว่งด้วย ไป งานอดิเรกนะครับ ต้องโกนขนจมูกด้วยหรือเปล่าเนี่ย มองไม่เห็นเลยครับนี้ ช่างมันครับโยนทิ้งไป ทีนี้ BoB ฟันผุประมาณ3ซี่นะ3ซี่ หรือเปล่าถ้าที่ผมมองเห็น เอานิ้วแย่ลงไป ประมาณนั้นครับโอเคทีนี้ เอาค้อนอันเล็กๆครับ ที่มันให้มาใหม่นะครับ ทำการ เลาะ ตี หลุดเป็นหนึ่งซี่แล้ว เอาขอหลุดมือเอา ไปลาก่อน นี่ดีกว่าครับ สมกับเป็นหมอฟันหน่อยนะครับได้ยินเสียงแบบนี้นี่หมอฟันมาหาหมอฟันแน่นอนนะครับ ปากเปิดกระจาย นี่BoBจะตายแล้ว ฟันเฟิน ล้อหมดปากแน่ๆเลยครับBoBจะตายแล้วBoB ไม่นะBoBไม่นะBoBยาอยู่ไหน ยา เฮ้ย หยิบไม่ติดอีก เอ้า ลาก่อนBoB เอาใหม่ครับ รอบนี้เดี๋ยวเราจะ ไปอย่างไวเลยBoB เดี๋ยว ก่อนอื่นต้อง ตัด ผ้าปิดปากBoBก่อนนะไม่รู้จะใส่มัน ทำอะไร ตรงนี้นะครับโอเคตัด โอเคหลุดทิ้งไป เราจะไปไวเลยนะครับ ด้วยการ เลาะ ให้หมดปากครับ มา โอ้โหเลือดไหลเป็นน้ำเลยครับ เดี๋ยว เอา เข็ม ลดเลือด BoB ไม่นะไม่ โอเคคว้าได้แทง หยุดหยุดหยุด BoB โอเค วางให้มันหยิบง่ายๆอ้าว โอเคหาย เราควรที่จะ นี่ดีกว่าครับ หาอะไร แบบ ที่มัน นี่มันใหญ่เกินไปนะครับโอเคไม่ใช้ ค้อนเนี่ยแหละครับ โอ้ BoB นี้ บอบบางนะครับ นี่ถอยไป ไม่เอาเลื่อย เฮ้ยอันนี้แหละ มา BoB เลาะเลาะเลาะ เอาฟันล่างก่อนแล้วกัน กลืนเข้าไปเลยนะ BoB กลืนเข้าไปกลืนเข้าไป กลืนฟันผุของตัวเองเข้าไป ฟันบนครับ ทีถ้าเกิดผมล้อหมดเนี่ยผมจะรู้ไหมครับว่าตอนขาใส่เข้าไปเนี่ยมันจะต้องใส่ตรงไหน ช่างมันเดี๋ยวเอ้าค้อน BoB จะกินค้อน เดี๋ยว หยิบก็ไม่ติด BoB ฟันหมดปากแล้วเนี่ย BoB ไม่ฟันกรามมันล้อยากจังครับ แหย่เข้าไปลึกๆ เรียบร้อยหลุดหมดเป็นฝั่งนึงแล้ว โอ้ย กระแทก หลุดสิหลุด ไม่รู้ฟันไหนมันผุบ้างนะครับเลาะให้หมด เอา BoB บอกอย่ากินค้อนเข้าไปเฮ้ยยันจะล่วง เอาไม่ใช่อันนี้ โยนทิ้งไป อีกสองซีกนะครับ งัดยังไงอะเนี่ย โอเค แดกชีฟด้วย น่าจะหมดปากแล้วครับกินเข้าไป BoB กลืนเข้าไปด้วย ทีนี้ ขั้นตอนการใส่ ฟันเนี่ยเดี๋ยวผมห้ามเลือด BoB ก่อนนะครับ โอเคจิ้มเข้าไป ตรงนี้เนี่ยมันจะสังเกตได้ว่ามันจะมีฟันอยู่ประมาณ3ชุดนะครับ คงจะเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะฟันกรามฟันหน้า หรือเขี้ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมเดาว่าน่าจะเป็นแบบนั้นไอ้ยาพวกนี้เอาโยนทิ้งไปก่อนเลยครับ แต่ผมคว้าพลาดนะครับเราไม่ใช้แล้ว เราก็รื้อ โต๊ะตรงนี้ให้เรียบร้อยครับ ไอ้นี่เอาไม่ออกด้วย มาทำการเปิดกันนะครับ เอ้า หักได้ไหมเนี่ย หักก็ไม่ได้ด้วยนะครับ โอเค เอาทีละอันแล้วกัน หยิบติดมาไหมเนี่ย แล้วมือเปื้อนเลือดอย่างนี้ดูอย่างยากครับ ไหนอะ ผมว่าเราควรจะหยิบ ออกมาทั้งกล่องนะครับ ไม่ได้มันไม่ให้หยิบ มันล็อกไว้นะครับ เปิดอย่างยาก ไม่ใช่ หยิบไม่ติดสักอันเลยครับ หรือว่าเราควรต้องหา ไม่ เพราะเกมนี้ เราหยิบอะไรคีบก็ไม่ได้นะครับ ทำไงเนี่ย เอา กระเด็น ไม่ใช่เปิดฝา จะหยิบฟัน หยิบไม่ติดสักอันเลยครับ ไหนดูเครื่องไม้เครื่องมือ อันอื่นๆสิ อ๋อมี อันนี้นะครับ เวลาเราไปหาหมอฟันนะครับเราต้องมีอันนี้แน่นอนครับ ส่องดูว่าไหนฟันผุนะครับไม่ใช่เวลานะครับ ทีนี้ผมจะหยิบฟันไงครับ ฟันฟันฟัน ลองใช้ที่คีบดูแล้วกันนะ ถอยไปสิ อ๋อต้อง ใช้ที่คีบนะครับ เอ้า หลุดอีก โอเค BoB อ๋อใส่ได้แล้วครับ มา BoB เอ้า เกือบ เดี๋ยววางดีๆก่อน ต้องมานั่งจัดฟัน BoB ใหม่ โอเค BoB ไม่รู้ตรงหรือเปล่าครับ <laughs> เรียงมั่วไปหมดเลยครับ ไม่เป็นไรมันติดก็ติด เอา เนี่ย เอา BoB อย่ากินฟันเข้าไปสิ อ่ะติดแล้ว คีบอันนี้นะครับ โอเค BoB หมอจะช่วยฟัน BoB สุดชีวิต โอเค ฟันกรามมาใส่ฟันหน้า อันนี้ครับ คีบยากหน่อย โอเค เรียบร้อยครับอ๋อใส่แค่นี้ก็พอนะครับ โอเค ยากมากนะครับสำหรับ การใส่ฟัน BoB เนี่ยโอเคก็หมดแล้วนะครับสำหรับเกมนี้ ก็เดี๋ยวเจอกันเกมหน้าแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าเกมอะไรเหมือนกันนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่เกมหน้านะครับสำหรับ เกมนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ